สวัสดีค่ะ สวัสดีวันใหม่ ปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิปสตอรี่ในปีใหม่นะคะ เมฆเย็นอากาศเย็นเต็มฟ้าเลยเมฆ อันนี้เป็นน้ำชาแดง ชงชานมกินค่ะ แล้วก็เหลือก้นแก้ว แก้วยาวๆค่ะ ก็ผสมน้ำ แล้วก็จะเอามาเท เทใส่ถังน้ำ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ เพราะในนี้จะมีนมมีชา เมื่อเช้าดื่มกาแฟ กาแฟร้อนก็ได้กาแฟก้นแก้วมาผสมอีกหน่อยนึง ในชากาแฟจะมีไนโตรเจนสูงนะคะ แล้วก็มีนมด้วย นมเวลา ก็ทำให้เกิดจุลินทรีย์ได้ค่ะ เป็นอาหารจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ก็จะไปย่อยสลาย สิ่งที่อยู่ในดินสารพัด ทั้งช่วยย่อยสลายปุ๋ยไปด้วยนะคะสะพรั่งเลย หน้าหนาวนี่กิ่งก้านใบเขาจะตั้งสลอนเลย ตั้งแบบสะพรั่งเลย ฮกหลงของที่บ้านนะคะ จะไม่มีไม้ค้ำเลยค่ะ จะตั้งชูแบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ แข่งกันเต็มกระถางเปิดน้ำผสมไว้ เราก็ให้ ต้นอันนี้ก่อนเลย ต้นประทัดจีน ประทัดจีนเขาชอบน้ำชอบแดด ออกดอกชุดใหม่มาอีกแล้ว เนี่ย เขาจะออกตลอดเนี่ยอย่าให้น้ำขาดรดทุกวันนะคะ ดอกก็จะออกรุ่นต่อรุ่นเลยค่ะ รุ่นใหม่ร่วงรุ่นใหม่อ่ารุ่นเก่าร่วงรุ่นใหม่ก็มาเนี่ย ตุ่มตูมเต็มต้นเลยค่ะเนี่ย ตุ่มตูมเต็มต้นเลย เดี๋ยวก็จะแดงสะพรั่ง ไล่ช่อกันทุกช่อเลย เลี้ยงง่ายนะคะ อืมแล้วก็หยอดให้ บอนนี้เขาก็ชอบน้ำ ต้นละหน่อยละหน่อย อืม อืม อันนี้จะเป็น ไม้แย่แยะ ไม้แย่แยะ ต้นหน่อยเดียวก็ยังอุตส่าห์จะแตกตานะ เห็นไหมคะ แตกตายอดใหม่ตรงโคนเนี่ยค่ะ ตามข้อเนี่ย ก็จะแตกเป็นพุ่มมาเต็มเลยค่ะ มีต้นเล็กนะคะที่เพาะไว้ เป็นต้นยอดใหม่ จากต้นแม่ ต้นไม้ตามธรรมชาติเขาก็จะอิงอาศัยกัน อิงอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน ตำลึงงามสะพรั่งเลย เห็นไหมคะ ใบใหญ่ๆโตๆ ใบใหญ่ แล้วก็อ่อนนิ่มด้วยนะเนี่ย อ่อนนิ่มด้วยนะ ใหญ่มากเลย เรียกว่าเด็ดทิ้งไม่ได้เลย นอกจากใบเหลืองเท่านั้นเอง อืม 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 ดีปลีด่างค่ะ ดีปลีด่าง แตกผล ช่อดอกอ่ะ เป็นผล ตระกูลเดียวกับชะพลู พริกไทยอะไรเงี้ย ช่อคล้ายๆกัน สมุนไพร กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ อันนี้คือฟิลาเดนดอน ดาบเงินนะจ๊ะ Silver Sword ดาบเงิน เป็นสีเงินเงิน เป็นเงาค่ะ อืม อืม เอายาเส้นโรยไว้ด้วย ไม่ให้เพี้ยมันมาเกาะ ทยอยแก่ละ อันนี้สักหน่อย อืม อืม เป็นพวงเต็มเลย